ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้วันนี้ พามาดูฝีไม้ลายมือของน้องๆแผนกการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพ แผนกแม่บ้านถือว่ามีความสำคัญในการให้บริการของโรงแรม เนื่องจากเป็นผู้รับผิดชอบในการทำความสะอาดห้องพักและส่วนต่างๆที่ต้องดูดีสะอาดตลอดเวลา และน้องๆก็ได้เรียนรู้ปฏิบัติงานจริงเพื่อฝึกฝนให้เกิดความชำนาญนำไปสู่การประกอบอาชีพต่อไปครับ
ถ้าความรักจะรุ่งน้องๆคิดว่าฝ่ายไหนต้องเป็นคนคุมเกมมากกว่ากัน
ทุกวันนี้เนี่ยสมมุติว่ามิ้นมีแฟนสักคนหนึ่งที่รักกันมาก มิ้นจะให้ใครคุมเกมเพื่อคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้มันยืนยาวที่สุด มิ้นคุมเองหรือให้แฟนคุมเกมคะ
แฟนค่ะ
เราต้องการผู้ชายแบบไหน
ติ๋มๆหน่อยอะค่ะ
เอ้า
จะได้ไม่ต้องมาหือมากเกินไปอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ
เหมือน้มีความย้อนแย้งบางอย่างในความคิดของมิ้น <laughs> แต่ก็ไม่มีถูกไม่มีผิด ทำไมเราถึงคิดว่าให้ผู้ชายติ๋มเป็นผู้นำน่าจะดีสุดคะ
เพราะว่าดูแล้วเขาแบบว่ามีความรักแบบจริงจังอะค่ะ
อ๋อ
รักแบบจริงจังแล้วแบบว่าเฮฮาดีด้วยอะค่ะ
เขา ปรบมือได้ปรบมือได้ปรบมือได้ คือเขามีเวของเขาหมายความว่าผู้ชายที่แบบว่ามันแมนแมนมันมีความผู้นำสูงมัน bad bad เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รักจริงเหมือนกับเป็นพวกเจ้าชู้แต่ผู้ชายติ๋มๆเนี่ยคือ nerd nerd คือรักเราจริง
ใช่ค่ะ
คือชอบผู้ชายที่รักจริง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อยากให้ผู้ชายที่รักเราจริงๆเนี่ยนำเรา
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับ
อ๋อ ถ้าเขาดูรายการอยู่เชฟอยากจะพูดอะไรกับเขาไหมครับ
ผมรักเขามากครับ ครับ
ในความสัมพันธ์ของเชฟเนี่ยคบกันมานานขนาดไหนครับ
6 เดือน5 เดือนครับ
5 เดือนแล้วครับ คนที่คุมเกมหลักๆนะครับถามตรงนั้นคือ เชฟหรือว่าแฟนเชฟครับ
คุมเกมแบบไหนดีครับ
ก็คือคนที่
บางทีก็มีผัดกัน
พี่ช่วย
มันมี
คุมพี่
อธิบายด้วย
หลาย step ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อธิบายได้ไหมว่า เรื่องไหนบ้างที่เราเป็นคนตัดสินใจเรื่องไหนบ้างที่เราให้แฟนเราเป็นคนตัดสินใจ
โอ้เกือบทุกเรื่องเลยพี่เขาตัดสินใจโอ้
นั่นแหละครับความหมายว่าเขาเป็นคนคุมเกม
ใช่
ธรรมดาแล้วเชฟตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างครับ ทำไมเราคิดว่าการที่ผู้หญิงเป็นคนช่วยตัดสินใจมันดีกว่าที่เราตัดสินใจเองครับ
เขาน่าจะแบบ มีความละเอียดกว่าเราอะครับ
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงจะมีความละเอียด
ครับ
อย่างทุกวันนี้เขาตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยพี่ กินเขาก็เลือกเขาเป็นคนแบบ
ก็เป็นคนเลือกร้านกิน
ใช่ครับทุกอย่างเลยพี่
ขอบคุณครับ
คือแบบมันเยอะจนอธิบายไม่ถูกเลย
ใช่ใช่ครับ
แอมทุกวันนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีค่ะ
คบกับแฟนมานานหรือยังครับน้องแอม
เพิ่งคบกันค่ะ
ได้สักระยะเวลาเท่าไหร่
ก็เกือบเดือนนะคะ
ธรรมดาในการตัดสินใจเนี่ยน้องแอม คิดว่าช่วงแรกๆแบบนี้ ฝ่ายไหนเป็นคนตัดสินใจมากกว่ากันการคุมเกม
หนูค่ะ
หนูเป็นคนคุมเกมมากกว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำไมเราถึงเลือกที่จะคุมเกมมากกว่าเป็นวัยรุ่น
เขายอมตลอดค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาไม่ค่อยแบบจะคิดเอง ต้องให้เราเป็นคนคิดเองตลอด
เช่นเรื่องอะไรบ้างแอม
ทุกอย่างค่ะ
คือ
และงี้เราคือเราชอบไหมหรือเราชอบผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยที่รักแบบเดี๋ยวฉันอยากไปที่นี่เดี๋ยวไปด้วยกันเราชอบแนวไหนคือ
คิดแล้วเขาก็พาไป
ให้เขาคิด
ใช่ค่ะ
อ๋อคือชอบให้เขาเป็นคนนำมากกว่า
ใช่ มันก็น่าเบื่ออยู่ค่ะ ถ้าแบบให้เราคิดเองตลอดนะ ก็อยากให้เขาคิดเองบ้าง
ครับคุณหมอ
คุณหมอคะ
แทรก
ผู้หญิงทุกคนขึ้นมาตอบคล้ายๆกันแต่ว่าสรุปว่ายังไงก็อยากให้ผู้หญิงเป็นคนคุมเกมอยู่ดีนะคะ
เดี๋ยวนะครับผมจะตอบลักษณะของผู้ชายผู้หญิงนะ
รักจะรุ่ง ฝ่ายไหนต้องเป็นคนคุมเกม น้องๆฟันธงว่า ผู้ชาย 35.59% ผู้หญิง 64.41% เลิฟติวเตอร์คิดว่าฝ่ายไหนคุมเกมแล้วจะปังมากกว่าครับ
คือรายการเราเนี่ยเป็นรายการเพศศึกษานะครับรายการที่ให้เข้าใจว่าผู้ชายคิดอย่างไรผู้หญิงคิดอย่างไรนึกออกไหมครับผมยกตัวอย่างบ่อยเหมือนกันเรื่องนี้ว่าเวลาผู้หญิงบอกว่าไม่ มันแปลว่าอาจจะใช่ไหมลูกเห็นไหมเขาตอบโอเคเวลาผู้หญิงบอกว่าอาจจะแปลว่าโอเค
โอเค
เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนบอกโอเคคำแรกเลยจริงป่ะลูก ใช่ป่ะ มันเก่งมากผู้ชายเวลาบอกว่าโอเคแปลว่าอะไรลูก อาจจะแปลว่าอาจจะ
อาจจะ
แต่เวลาผู้ชายเขาบอกอาจจะแปลว่าอะไร no เพราะไม่มีผู้ชายคนไหนพูดคำว่าไม่เลยสังเกตไหม พวกผู้หญิงต้องเข้าใจว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันคิดสวนทางกันเลยเข้าใจนะในใจเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยเกิดมาอยากจะมีผู้ชายเป็นผู้นำ
ค่ะ
อยากจะมีผู้ชายเป็นผู้นำเพื่อไปแสดงคนโน้นคนนี้ว่าเอ้ยฉันเนี่ยมีคนปกป้องคุ้มครองนะคนอะไรต่างๆนะแต่เอาเข้าไปลึกๆในใจจิตใต้สำนึกตอบมาสองคนชัดมากเลยฉันเป็นคนคุม เห็นไหมครับ ทำไมเป็นแบบนั้นเราจะต้องนั่งมองว่า เพราะผู้ชายเนี่ยเวลาคิดอะไร ถ้าเกิดผู้หญิงบอกก็คือมันคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะคิดทึ่มๆอ่ะ แต่ผู้หญิงนี่คิดรายละเอียด จับหมดเลยจริงป่ะครับจริงป่ะ เพราะผู้หญิงเนี่ยจะมองทุกอย่างเป็นรายละเอียดผู้หญิงก็เลยมองว่าผู้ชายเนี่ย คิดไม่ครบถ้วน แต่พวกเราก็รู้ใช่ไหมเวลาผู้ชายเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาจะตัดสินใจหนักแน่นใช่ไหมครับแต่ผู้หญิงเวลาตัดสินใจแล้วเป็นไงเปลี่ยนได้เพราะว่ามีข้อมูลเยอะจริงไหมครับนะ นี่คือการอยู่ร่วมกันทำไมเขาถึงต้องจัดให้ผู้ชายอยู่กับผู้หญิง เพราะผู้ชายมักจะคิดถึงหลักการแต่ผู้หญิงจะคิดถึงรายละเอียดและมีจินตนาการมันก็ทำให้หลักการนั้นสามารถทำทุกอย่างได้เป็นผลสำเร็จเข้าใจไหมครับ ในความเป็นจริงแล้วเราบอกว่าความรักจะรุ่งใช่ไหมความรักจะรุ่งเนี่ยใครต้องเป็นผู้นำ มันจะรุ่งยังไงล่ะ ถ้าความรักรุ่งก็สามารถทำให้เราอยู่ครองรักครองเรือนเป็นคู่ชีวิตไปได้ยาวนานถูกต้องไหมครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยบางเรื่องต้องให้ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจถูกต้องไหม บางเรื่องก็ต้องให้ผู้ชายเป็นคนตัดสินใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องผัดกันเป็นผู้นำจริงไหมครับก็สรุปว่าถ้าอยากจะรุ่งจริงๆคือผัดกันนำช่วยกันนำใครชำนาญด้านไหนก็นำด้านนั้นแบบนั้นรุ่งแน่นอน
รักคืออะไร